ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตอนนี้หน้าจอเป็นไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค หน้าจอเป็นอันนี้ check sound เช็คเสียงก่อนนะครับทุกคน ช่วงรอบบ่ายนี่คือ ได้ยามอ่ะ You can delay insert AD เอ้ย ดีจัง AD insert โอ้ เอ้ย นี่ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ช่องผมมีโฆษณาแล้ววู้ฮู้ทุกคนสุดยอดเป้า ช่องผม มันเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ เออ เริ่มดูดีขึ้น เดี๋ยวขออนุญาต pop out แชทก่อน เอ้ย เหมือนเห็นโลมิวแวบๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แชทมันโหลดอยู่ ดีครับ อ้ายมาปล้น ปล้นอะไรครับ เอ้ย เป็นไงโลมิวเข้ามาเห็นวิดีโอเปล่า ลอง reload วิดีโอสักทีหนึ่งสิ ลอง reload live สักทีหนึ่ง นายจะเห็นว่าช่องชัดเดี๋ยวมาดูเป็นวัยรุ่นยูทูบเบอร์ขึ้นมาสักนิดนึงแล้วตอนเนี้ย ไป เข้าเลยแล้วกันนะ เล่นลองหนึ่งด่านก่อน <laughs> Magnetic Station โอเค อยู่คนเดียวด้วย อยู่คนเดียวเรามีบทเรียนแล้วครับว่าเราต้อง เร่งให้เร็วที่สุด กดนี่ก่อนเลยปึ๊บ ออกห้องหน้า เร็วๆเร็วๆวิ่ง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  ออกห้องนี้ ออกห้องนี้หาของด่วนด่วน หาของด่วนด่วน ด่วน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 ฝึกให้ชิน ฝึกให้ชิน ไปกับพวกแก๊งโจรนั่นมันไม่มีคำว่าปราณี ถ้าจะไม่มีวันไปเสียท่าในสนามรบอีกเด็ดขาด อันนี้กี่บาท 2,000 เราเอา 9,000 ไปห้องหน้าด่วนด่วนด่วน speed speed เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในนี้มีอะไรเปล่า เปิดเช็ค ไม่มี เอาล่ะ รู้สึกว่าจะมีแกะดำ อุ้ยตายตายแล้วมีคนทักในแชทนะเหมือนจะมีคนตามตัวนะ ฉันฝึกอยู่ตัวเอง ฝึกอยู่ ฝึกอยู่ แล้วก็ทดสอบเน็ตด้วยครับ เอ้า นี่มันที่ของ โอ้ นี่มันที่ของเฮียนี่นะ เอ้ย อย่าปิด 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 เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ อันนี้ปิดประตูไว้ เช็คก่อนมีอะไรเก็บบ้าง ทำความ รู้จักกับข้าวของในนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน นั่นไงล่ะ กูว่าแล้ว แม่งมีจริงด้วย เอาไปเก็บไว้นี่ กี่บาท 3,300 เราหา 9,000 เอ้ย มีอีก มีอีก เอ้ย เป็นไว้เป็น speedrun speedrun โชว์ให้เขาได้เห็นว่าเรามันก็เป็น ออกขวา ออกขวาด่วนๆ เฮ้ย มีของ มีของ ฮึบ 4,800 ได้จาก Play Store เหรอเองเหรอลุง Play Store อะไรเหรอครับ ฮะ Play Store อะไรเหรอ แป๊บหนึ่งนะขอเดินดูสถานที่นิดนึง แป๊บหนึ่ง ค่อนข้างอันตราย หวังว่าไม่มีตัวอะไรโผล่มาอาจ๊ะเอ๋เราหรอกนะขายจุดเดียวเอง จุดเดียวเอง ให้กูผ่านเถอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงจับเป็นแล้ว ถือเป็นแล้ว กี่บาทแล้ว พร้อมยัง 8,900 อีกนิดเดียวเองต้องไปอุ้ย อุ้ยลืมปรับสีหลักให้โทษแป๊บ ว้ายเดี๋ยว ปรับละ ปรับจอช่วยเชีย ปรับจออยู่ ไอ้เหี้ยกูลุกขึ้นปรับจอ ไอ้เลวไอ้เหี้ยเลว อะไร live อยู่ครับ ค่าโฆษณาของทางค่ายเกมมันได้ค่าโฆษณาแรงกว่านะลุง อ๋อเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะได้ฟีเจอร์นี้มาก็ลองใช้ดูครับ ก็ ร่วมเฮฮากับเขาคนนั้น เขาเริ่มดูสภาวะกายตัวเป็นวัยรุ่นยูทูบเบอร์ที่แท้จริง แต่เดี๋ยวขอเขาฝึกก่อนนะครับ เพราะว่าตะกี้นะไม่ได้ตะกี้นะอ่อนข้อเฉยๆนะ ฉันน่ะล้อเล่น แต่กดไมค์ตะโกนก่อนเฮ้ยที่นี่นะมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่น่าจะมี เอานี่ โอ้โหแล้วหงุดหงิดแล้วนี่ชนไปทีนึง เท่าไหร่ 1,900 อันนี้อะไรยกไม่ได้ อันนี้ยกไม่ได้ ห้องนี้เป็นโถงว่ะ จ๊ะเอ๋ มีอะไรไหม อย่ามีเฮ้อะ ไอ้เหี้ยกูหลอน จ๊ะเอ๋ โอ้ทีวีกูจะยกไปไงเนี่ย เฮ้ยยกได้เฉย ยกได้ไงวะ เรามันเก่งจริงๆ เชโป slow life เราจะมาดูกันนะว่านายจะไปได้สักกี่ด่าน บ้าเอ้ยนี่มันยิ่งกว่าคำท้าทายจากไอ้พวกสถุน พวกชาวแก๊งขยะเอายกไม่ขึ้น อ๋อพังเรียบร้อยกูคงไม่ไปจากด่านนี้หรอกแป๊บนึงเอาทีวีกลับด้านก่อน ไป ฮึบ เอาทีวีเข้าตรงนี้ 5,000 5,000 กับบนรถอีก 1,900 ไม่พอว่ะ ต้องตรวจห้องหน้า มีสิทธิ์เจอนะครับเตรียมตัวกัดฟันไว้ เฮ้ยเสียง ไอแมงอ้วกไอแมงอ้วก ว้ายตายแล้วว้าย เฮ้ย ชิบหายเฮ้ยห้ามหันใส่ของ มันจะอ้วกใส่ของ แต่ถ้าเป็นสภาวะนี้ผีไม่กัดนี่เพราะฉะนั้นสำรวจแมปได้ ออกมาจากกูออกมาจากกูเดี๋ยวนี้เฮ้ยห้ามหันใส่ของนั่นเป็น เดี๋ยวแม่งจะโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้ยโง่เอ้ย <laughs> เลวเอ้ยไม่ผีมันสิงครับผีมันสิงมือผมอ่อน อุ้ยตายตายแล้วตัวอะไรอะนะตาน่ากลัวจังเลยว้าย ตัวอะไรอะ แป๊บ เช็คก่อนออกไปจากกูได้แล้วไอ้เหี้ยออกไป โอ้ แป๊บครับผมเอาไอ้นี่ออกจากผมก่อนผมต้องไปห้องหน้าสินะ จุดขายอยู่ข้างหลังขาดอีกประมาณ 5,000 ถึง 6,000 แต่มันมีตัวสัตว์ประหลาด ผู้หญิงอยู่ตรงนั้นด้วยออกไปจากกูสิไอ้นี่แม่งมาช้ามากเลย ซอย34สวัสดีครับผมอ้าวสวัสดีครับตอนนี้ติด กดกันกี่คนครับ ตอนนี้มาคนเดียวครับแล้วก็ถูกผีสิงด้วยครับ เอ๊ะว่าแต่ซอย34นี่เรามาจาก FiveM หรือเปล่าครับเนี่ยชื่อโคตรคุ้น เหมือนมาจากคอนเทนต์ตอน ดีครับทิ้ง RO แล้วเหรอครับผมอัปเดตใหม่แล้วนะยังเลยครับเฮียเก็บ job อยู่ครับเก็บ job อยู่แต่ว่า มันช่วงนี้มันปวดตาครับเลยทักไปหาทางออฟตัสวันนี้เพิ่งทักไปหาออฟตัสแล้วก็ไปเปิดนี่มา เปิดฟีเจอร์ไอ โฆษณามาอ๋อต้องยืนโอ้ให้กูนั่งรอไปเถอะเป็นชาติมันก็ไม่ออก โง่เอ้ยไปไปไป กัดฟันไว้ ข้างหน้ามันจะมีอะไรบางอย่าง ที่เราไม่อยากเจอเพราะเราออกทางนี้ ห้องนี้น่าจะพอมีของให้เราบ้าง ตู้เย็น เอ้ยเอ้ย ไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง RO ทุกเกมครับผมไม่ทิ้ง Dragon Nest ผมก็แวะเข้าไปไอ้นี่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว 6,000เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วขายขายขาย ขาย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  เฮ้ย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  เห็นเห็นเห็นไม่ต้องห่วงกูเห็นกูเห็นกูรู้แล้วกูเบิกบานกูเห็นกูรู้แล้วกูตื่นแล้วกูจำ ขายแล้วก็ไปแล้ว เอ้ยขายจุดเดียวด่านแรกนะมันง่ายๆเลยโง่แค่นี้ตามกูไม่ทันหรอก เอ้ยอย่าลืมกดตรงนี้ด้วย กลับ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 เร็ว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  เฮ้ยผ่านเว้ยผ่าน ไอ้พวกเลวชาตินรกที่มันคอยนั่งด่ากูอยู่ข้างหลังไมค์อะนะที่มันคอยสาปแช่งให้กูไปไม่หรอก อ้าว เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย what ไปไปไป ออกรถ ไอ้เหี้ยกู เกมแบบนี้ผมดูไม่ไหวอ่ะ ผมเวียนหัว อ๋อเหรอครับ โอ้ย ขอโทษนะครับเฮียออฟ อุ้ยแหมผมเห็น แหมมันเกมมันน่ารักดีอ่ะ ผมไม่เคยเห็นเพื่อนผมในร่างขยะมาก่อน แล้วก็ผมไม่เคยจับใครยัดส้วมมาก่อนนะ ตั้งแต่มาที่นี่ผมยัดไป 4-5 รายแล้วนะ ผมชอบมากๆเลย ผมชอบที่สุดเกมนี้ แล้วผมเล่นคนเดียวผมต้องมี stamina สูง ผมมี 11,000 ซึ่งผมหามาเองกับน้ำมือตัวเองเอาไป วิ่งต้องเร็ว วิ่งต้องเร็ว เผื่อโดนตบทีนึง จะได้ไม่ตาย อันนี้ก็จะไปประมาณ 10,000 เอ้ย 6,000ยังเหรอ เฮ้ยทำไมถูกจังอะ อันนี้ 2,000 อันนี้สี่อ๋อ เฮ้ย คุ้ม คุ้ม เฮ้ย ได้อีกอย่าง 6,000 เฮ้ย เอานี้ไว้เล่นแท็กติกกับผีปะ 3,000 ลองดู โอ้ยเอามือเปรี้ย มือเปรี้ย โทษโทษ ใช้ไงวะ ซ้อมก่อน กด E แล้วปล่อย กด E แล้วปล่อยแล้วเหยียบเหรอ เออโอ้แบบนี้เอง เข้าตั้งกราฟิกแล้วปรับความละเอียดเป็น low ดูครับผม โอ้เดี๋ยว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 ผมโดนอะไรเนี่ยไอ้กับดักเคี้ยนี่มันมีชีวิตเหรอ คนเดียวยกหนักดีกว่าเพื่อน ได้เลยครับคุณแปง แหมผมมีการซ้ำพร่ำสอนจาก อันนี้สเต็งอัปเกรดนี่ไง กี่บาทเนี่ย 7,000 7,000 พอป่าวะฮึบ 13,000ต้องเอาวิ่งออกดีกว่า เรามันเก่งเว้ย เอาวิ่งออก เอาวิ่งออก เรามันเก่ง เราไม่ต้องใช้ เราเอาแค่เลือดกับยกหนักอะเจอหน้าก็ยากตีดื้อตีจอห์นซีนา เฮงเฮงเฮง 11,000พอดีเลยเหรออ้าวหมดตังค์หมดตัวเพราะฉะนั้นกด ไป เราจะต้องเป็นสิวะ เราจะต้องเป็นสิวะ เราจะต้องอยู่รอด เพราะฉะนั้นเอายาเลือดแพ็ค50ก็พอ ไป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 ด่านต่อไปด่านอะไรเอ่ย เจอกับอะไร กด E กดได้ไงล่ะกูอยู่คนเดียว ต้องกดรถก่อนไอ้โง่ ให้เจ้าวางไว้ กด ฮึบแล้วรีบหยิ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 บ โอเคทัน รอวันลุงเล่นดีวิลนะครับลุง โอ้จิตใจ ขนาดแค่ไอ้ภาพเกมปัญญาอ่อนอย่างนี้ยังกรีดร้องจะตายอยู่เจอดีโววิญญาณกูไม่ออกจากร่างเลยเหรอครับโลโมหุย เอาดิ เอาดิ พร้อมแล้ว ไม่ยกหนักมันจะเป็นยังไงกันนะ ฉันไม่เคยใช้เลย อยู่ในซีรีส์หลักนี่มีแต่เฮียชาดำใช้คนเดียว เดี๋ยวดูดิตานี้เราได้สำแดงเดชแล้ว รอวันที่ลุงกรีด มันอาจจะเป็นเสียงสุดท้ายที่ได้แบบอ้าแล้วก็ไปเลยก็ได้ฮะ เจสสวิตบูม สวิตบูมจุดขาย2จุดฉันชอบจริงๆมา speedrun วิ่ง วิ่งยาเสน่ห์ขวาลงพึบชึบชึบชึบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรไหมมีอะไรแถวนี้ไหมไม่มีวิ่ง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  เช็ค map อาจารย์เอ อาจารย์เอ เอ๊ะอะไรสว่างสว่าง อะไรสว่างสว่าง อะไรสว่างสว่าง แปลกๆนะเรา วิ โอ๊ย โอ้โทษทีโอ้โทษใครวะกูอยู่คนเดียว โอ้กล่องเบลเลอร์แล้วกูจะยกไปยังไงเนี่ยเอ้ยแต่เรามียกหนักเว้ยเรามันเก่ง เรามันเก่งเจ๋งเฮ้ยเรามันสุดยอดเอาเก็บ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  ถ้าปรับให้ element ต่ำภาพจะคมขึ้นครับเล่นง่ายดีด้วย จริงเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะผมปรับระหว่างเกมนี่ผมกลัวผมอันนี้มากเลยผมกลัวมันหลุดแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ หรือปรับเลยดีวะ ESC มันหยุดเกมไหมวะ ESC มันไม่หยุดเกมนี่หว่าเอาปรับเลยดีกว่าคนเขาจะได้ปวดตาน้อยลง ปรับอะไรนะเมื่อกี้ แบบ element เหรอ grain นี่เหรอ grain off เหรอ grain กับ glint loop กับ bloom เหรอ กูโดนผีกินตอนนี้ฉันจะโทษนายนะ ฉันจะโทษนายนะให้ตายเถอะฉันจะโทษยกความผิดให้นาย นายเป็นคนทำฉันถูกผีกินเพราะจะต้องมา reset ระบบ ปรับประมาณนี้ไปก่อน พิกเซลอ๋อพิกเซลนี่กูปรับอะไรไปซั่วมั่วซั่วเลยนะเนี่ยเขาแหมปรับไม่โดนอันที่เขาบอกเลยเอาอ่อน พิกเซลเป็นอะไรอะ เป็น element มันมีแต่ small medium ครับเอา medium แล้วกันนะ medium ดีขึ้นไหม เออภาพมันคมขึ้นอยู่เนาะ เออว่ะก็ดีไป โอ้ยเส ขอโทษนะคุณซอย พอดีตอนนี้ AI มีปัญหา AI คุยกับเสียงในสมองเฮ้ยเสียงอะไร ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ไม่ต้องส่งเสียงตอบกลับมานะกูไม่ต้องการ เงียบๆไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเอานี่กลับที่เกิดก่อน เอ้ยเป็น โอ้นี่กูมียกหนักนะเนี่ย เฮ้ยสมให้มันเป็นยกหนักหน่อยสิวะ ไม่ได้ช่วยเลย ค่อยๆไป อยู่ที่นี่พวกเราต้องหุบปากเข้าไว้นะครับ เราจะไม่พูดนะครับเราที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น ขายกี่บาท 9,600 วางโอ้ชิ้นเดียว 8,800 เลยเหรอ อุ้ยมีหน้าละเขารักและหวงแหนกันจังทีมนั้นไอ้พวกทีมหน้าเงินน่ะ เออเนี่ยใส่เข้าไปสุดยอด ว้ายตายแล้วเสียงอะไรเอ่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไอ้ตายเถอะ ฉันมาคนเดียวนะ เลยฉันไม่ต้องการที่จะสู้รบปรบมือกับใครเพราะฉะนั้นฉันไปแล้วนะโชคดี เย้ย กี่บาทแล้วเนี่ย 5,000 8,000 ขายได้แล้วนี่เสียงอะไรมันตุ้งตุ้งตุ้ง อ๋อเสียงจุดขายเสียงจุดขายคุณแปงบอกมันเป็นเสียงจุดขาย อันนี้เราขายได้เลย ขายก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวตุยเย่ อ่ะขายก่อนขายก่อน มันมีผีที่เรียนเสียงแบบ เสียงเรียนแบบเสียงได้ลุง จริงเหรอแล้วมันจะเรียนเสียงเราเหรอ อุ้ยถ้างั้นเสียงมันคงหล่อน่าดูมันคงไม่น่ากลัวหรอก แม่ทำไมเล่นกับคนอื่นเขาถุงใหญ่เบ้อเริ่มกูเล่นทีแม่งถุงกระจ่อยหลอยเองเอามานี่ แม่ก็เหมาะกับเราดีนะ ก็ดูเหมาะกับเราดี ไอ้พวกขี้กากทั้งหลายเดี๋ยวที่มันชอบด่าฉันเบลมฉันว่านายจะได้ไปสักกี่น้ำกี่ด่านกันเดี๋ยวมึงแหกดากดูนะ ให้ตายเถอะฉันจะผ่านด่านนี้และด่านหน้าและด่านถัดๆไปหรือเปล่าไม่รู้ เริ่มจากประตูบานนี้จ้าเอจ้า ทำไมเปิดแล้วเสียงแปลกๆ เอาได้ไหมไม่ได้ ทำไมเสียงมัน แบบว่า มัน เอ้ยทำไมประตูบานนั้นมันเป็นแสงไฟ เอ้ยมันเปิดหรือเปล่านะมันค่อยๆเปิดหรือเปล่านะ ถ้าอยากรู้โอ้คงต้องเดินไปดูสิครับ เฮ้ยจ๋อเห็นแวบๆอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ มองไม่เห็นอะเดี๋ยวแป๊บนึง ฝั่งนี้เหมือนประตูมันอ้าออกหรือเปล่า ดูแมปก่อน ข้างหน้ามีของ จุด2ยังไม่เจอแต่เก็บไปก่อน เจอปุ๊บจะได้ขายแล้ววิ่งกลับเลย เฮ้ยอย่าแตกสิไอ้เลว แม่งยิ่งไม่ค่อยมีราคาอยู่ ยิ่งราคาไม่ค่อยมีออกขวา ขวาร้ายซ้ายดีเพราะฉะนั้นไปขวาก่อน เช็ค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 ด้วยความไวแสงจึ๊บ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 ไม่มีอะไรโอเค เฮ้ย รอตารอใจกลางห้อง อะไรอยู่ขวาประตูวะ เห็นแวบๆ ข้างหลังมีบางอย่างนะครับเป็นเงิน อย่าไปมัวปิดประตู บทเรียนคือ เร็วและ เงียบที่สุด 7,000 สวย ห้องนี้มีของไหม โอ้ใหญ่เกินเอ้ยระเบิดสุดยอดระเบิด สุดยอดระเบิด สุดยอดระเบิดเราต้องใช้สมองสู้ธรรมชาติหันมานี่ หนึ่ง สอง สองทีแล้ว เตรียมตัวทีที่สามสุดท้าย เช็คเช็คเช็คหน้าหลังไม่มีอะไร เอามานี่